สวัสดีครับ พบกับผมนัทนะครับสำหรับท่านที่ใช้แอป Samsung Notes ในการจดโน้ตหรือจดบันทึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานบน Samsung ตระกูล Tab S Tab A Galaxy Note นะครับ หรือแม้แต่ Z-Fold 3 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สามารถจะใช้ S Pen ได้ ล่าสุดนะครับ Samsung ได้ปล่อยอัปเดตแอป Samsung Notes นะครับ เป็นเวอร์ชั่น 4.3.03.5 นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงดีขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนหน้าบ้างนะครับ สิ่งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าช่วยให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับ คือส่วนของ Page Style and Template นะครับ เวอร์ชันก่อนหน้านั้นจะมีเฉพาะในส่วนของ Page Style ด้านบนนะครับ ที่เราสามารถจะเลือกเป็น Individual Page หรือจะเป็น Infinite Scrolling Page นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานตรงนี้นะครับ ผมได้เคยพูดไปในคลิปสอนวิธีการใช้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้บริเวณมุมขวาบนของคลิปนี้นะครับ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ Page Setting นะครับ จะมีแบ่งเป็น Layout แล้วก็ Scroll Direction นะครับ Layout ก็จะมี Normal กับ Long 1:2 ให้เลือก Normal คืออะไร Normal ก็เหมือนขนาดกระดาษหน้ามาตรฐานนะครับ อย่างเช่นมี A4 กว้างคูณยาวก็จะเป็นขนาดมาตรฐานเท่ากับ normal 1 หน้านะครับ long 1:2 long 1:2 เหมือนกับเอา A4 มาต่อท้ายนะครับ เพราะนั้นความกว้างก็จะเท่าเดิมนะครับ แต่ความยาวก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของ A4 แค่นั้นเองนะครับ Scroll Direction เรามีให้เลือก 2 แบบคือ vertical กับ horizontal นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูว่าคืออะไรนะครับ ผมขอเลือก layout เป็น normal แล้วก็ scroll direction เป็น vertical นะครับ กลับมาที่หน้านี้ add note เพิ่ม 1 หน้านะครับ ผมจะ zoom out อย่างนี้คือ layout แบบ normal นะครับ ส่วน scroll direction vertical คืออะไรนะครับ scroll direction เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เลือกว่าเราจะ add หรือเพิ่มหน้ากระดาษในแนวไหน ถ้า vertical คือเพิ่มในแนวดิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ลากขึ้นแบบนี้จะมีคำว่า release to add page ปล่อยนะครับ เพิ่มอย่างนี้นะครับปุ๊บ release to add page อย่างนี้คือ scroll direction แบบ vertical เพิ่มหน้ากระดาษในแนวตั้งนะครับ คราวนี้ถ้าเป็น vertical เราอยากจะเปลี่ยนเป็น horizontal นะครับ แทนที่เราจะกลับไปที่เมนู setting เมื่อกี้นะครับ เลือก page style and template ไม่ต้องนะครับ มาเลือกที่มุมขวาตรงนี้นะครับ more option เลยนี้ แล้วเลือกที่ page setting ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า scroll direction ตรงนี้เลยนะครับ เลือก horizontal แค่นี้เองนะครับ พอเลือกเป็น horizontal เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะไม่สามารถซูมเอาได้เห็นไหมครับ เราจะไม่สามารถซูมเอาได้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเลือกเป็น vertical เราจะสามารถซูมอย่างนี้ได้นะครับ ซูมนี้ได้ ถ้าเลือกเป็น horizontal นะครับ จะซูมแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ แล้วหน้าจะเปลี่ยนจากบนลงล่างเป็นซ้ายไปขวาดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเลื่อนจากซ้ายไปขวา วิธีการ add ก็เหมือนกันนะครับนี่เลื่อนมาปล่อยนะครับ เลื่อนมาปล่อย เวลาจดเราก็จะจดแบบนี้ แล้วก็ add หน้าเพิ่มด้านขวาแล้วก็จดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ถ้าผมหมุนตัว Tab S6 นะครับ ไปเป็นแนว landscape ซึ่งบางคนอาจจะถนัดในการจดแนวนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ ตัวหน้ากระดาษก็จะย่อลงมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรดูนะครับ พอผมเลื่อนอย่างนี้นะครับ จะมีพื้นที่เป็นพื้นที่สีดำนะครับ ระหว่างแต่ละหน้านี่ค่อนข้างกว้างมากเลยเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าหน้านี้เราจดนะครับ เนื้อหาแล้วปรากฏว่าเราจดไม่ครบนะครับ หน้ากระดาษไม่พอเราต้องมาจดอีกหน้าหนึ่งเนี่ยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะดูเนื้อหาในหน้าก่อนหน้านั้นได้นะครับ เพราะว่ามันมีระยะตรงนี้ห่างค่อนข้างเยอะมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยวิธีการแก้อย่างไร เลือกที่ More Option เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ Page Setting พอเราเลื่อน Tab S6 หมุนมาในแนว Landscape มันจะมีขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นอย่างนี้ Two Page Horizontal นะครับ เขาจะจับคู่หน้ากระดาษแบบนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถจดได้สะดวกมากขึ้นนะครับ Add เพิ่มกดปุ๊บเห็นไหมครับ เพิ่มเป็นหน้าคู่ หน้าเดียวกดปุ๊บเพิ่มเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นการจดก็จะสะดวกมากขึ้น กลับมาเป็นแบบ vertical นะครับ vertical ปุ๊บ landscape เกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นแบบปกติเห็นไหมครับผ้าก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงและผมรู้สึกว่ามันทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีทางเลือกในการจดในการเพิ่มหน้ากระดาษที่มากขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือในเรื่องของนี่เมนูด้านบนเห็นไหมครับ ในเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ จะไม่มี 3 ปุ่มตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะไม่มีเส้นๆตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็น shortcut ในการเลือกสีของปากกาที่เราจดนะครับ ในเวอร์ชันก่อนหน้านะเวลาเราเปลี่ยนสีต้องอย่างนี้ครับ ต้องมาเลือกที่ปากกา จิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยจดอย่างเงี้ยครับจดไปเรื่อยๆ นะครับเพิ่มขนาดก็จดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันคืออะไรคราวนี้เวลาเราจดโน้ตนะครับต้องการจะจดแล้วก็จะเปลี่ยนสีตลอดเนี่ยมันทำยากมันเสียเวลานะครับต้องมานั่งเลือกแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยต้องมานั่งอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สะดวกคราวนี้เวลาเราจดโน้ตจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ สีไม่กี่สีนะครับของปากกานะครับอย่างเช่นจดเป็นสีน้ำเงินนะครับเราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นสีน้ำเงิน นี้นะครับ สมมุติว่าขีดเส้นเป็นสี แดงนะครับต้องการไฮไลท์เป็นสีเหลือง เลือกแบบนี้นะครับ ดูนะครับสมมติว่าผมจด ด้วยสีน้ำเงินนะครับ เลือกตรงนี้ได้เลยจดจดนะครับจดเนื้อหาจดไปจดไป มีคำว่ากอไก่ขอไข่ขอควายงองูผมอยากจะขีดเส้นด้วยสีแดงเพื่อเน้นนะครับนี่ ผมก็ขีดเลือกตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปเลือกที่ปากกาแล้วมาเลือกสีแดงเสียเวลานะครับ จดจดไปจดไปนะครับเลือกสีน้ำเงินกลับมาจดสีน้ำเงินอย่างนี้ คราวนี้ผมอยากจะไฮไลท์นะครับผมไปเลือกไฮไลท์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมาเลือกสีของหัวปากกาตรงนี้นะครับ เลือกสีตรงนี้ได้เลยแล้วไฮไลท์เห็นไหมครับไฮไลท์ไฮไลท์กอไก่ขอไข่ขอควายงู เห็นไหมครับทำให้การจดเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วสมมุตินะครับเราต้องการจะปรับขนาดของเส้นนะครับผมจดอยู่เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะครับรู้สึกว่าเส้นหนาไปนะเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้ปุ๊บนี่ เปลี่ยนขนาดเป็น1นะครับเส้นก็เล็กนิดนึงนะครับเล็กไปต้องการเป็นตัวใหญ่ กอไก่ ครับ ไฮไลท์นะครับต้องการไฮไลท์เป็นสีเหลืองนะครับ เอาใหญ่ๆเลยเต็มที่ 100% ก็ไฮไลท์อย่างนี้เห็นไหมครับ 100% ต้องการลดขนาดนะครับปรับเป็น 25% เห็นไหมครับ ช่วยให้การ จดนะครับการเลือกสีในการเปลี่ยนขนาดของเส้นทำได้สะดวกมากขึ้นกว่า เวอร์ชันก่อนหน้ามากๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้แล้วถูกใจ นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ เราสามารถที่จะ customize ตัวเมนูตรงนี้ได้นะครับโดยการกลับไปที่หน้า Setting เลือกที่คำว่า Customize Toolbar ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เราสามารถ จะเอา ไอคอนที่เราไม่ต้องการจะใช้ออกนะครับสมมุติว่าผมไม่ค่อยจะ convert จาก S Pen เป็น Text เท่าไหร่ก็เลือกลากลงมาตรงนี้นะครับ เรื่องของ การเขียนรูปทรงเลขาคณิตนะครับผมไม่ใช้ผมก็ลากลงมา นี่แค่นี้เองนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าโน้ตเมื่อกี้เห็นไหมครับ เลือกจดโน้ตนะครับแล้วก็จะไอคอนบางตัวก็หายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้การใช้งานนะครับ เลือกเฉพาะ tool ที่เราใช้เป็นหลัก ก็ทำให้เราไม่ลายตาเวลาใช้งานนะครับ นี่ก็เป็น สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้รู้สึกว่าจดได้สะดวกมากขึ้นนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยๆนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยน layout เปลี่ยนอะไรบ้างเล็กน้อยตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ มีผลกระทบเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Samsung Note เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าท่านที่ใช้เวอร์ชันก่อนหน้านั้นอยู่นะครับ ก็น่าจะรีบอัปเดตกันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดกันทุกคนนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์มีคำถามนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายฝาก Subscribe ฝากแชร์ Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ